คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับว่าในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2568 นี้ดวงคนเกิดวันพฤหัสบดีจะมีดวงชะตาในเรื่องต่างๆเป็นอย่างไรครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาละครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสบดีครับเปิดไพ่ขึ้นมานะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้ต้องบอกว่ามีไพ่ราชินีแห่งคทาครับตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการก้าวหน้าในหน้าที่การงานในสายอาชีพที่ทำและเป็นความก้าวหน้าที่ก้าวหน้าอย่างมั่นคงด้วยคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายในเรื่องของการทำงานจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นและเป็นความสำเร็จที่เป็นบันไดให้กับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับไพ่สามคทาจะพูดถึงความสำเร็จที่เป็นบันไดก้าวแรกครับที่จะนำพาคนเกิดวันพฤหัสบดีไปสู่ความสำเร็จในก้าวต่อไปนั่นเองครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายรวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในเรื่องการงานแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับบางคนอาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบมีความรับผิดชอบที่สูงขึ้นมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันผลตอบแทนก็ดีขึ้นด้วยคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายครับไพ่เดอะซันไพ่แห่งความบริบูรณ์แห่งชีวิตอีกใบหนึ่งนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงในเรื่องของการงานที่ทำสิ่งที่ทำสำเร็จได้ด้วยดี แล้วยังมีในเรื่องของการที่เป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับของผู้คนนะครับในแวดวงที่คุณนั้นทำงานอยู่ก็ว่าได้เป็นช่วงเวลาที่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นมีเรื่องน่ายินดีในเรื่องงานเกิดขึ้นครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายครับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะครับต้องบอกว่าธุรกิจเนี่ย ในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้ธุรกิจที่ทำอยู่จะมีจังหวะดีๆนะครับให้ได้ประชาสัมพันธ์ตัวเองหรือว่าเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับในวงธุรกิจที่คุณนั้นทำอยู่นะครับหรือเรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ถ้าคุณนั้นทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับสินค้านะครับสินค้าที่คุณทำอยู่ก็จะเป็นที่แพร่หลายมากขึ้นนะครับเรียกได้ว่านอกจากจะบอกผ่านโลกโซเชียลแล้วยังมีการบอกกันแบบปากต่อปากนะครับเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจที่ทำอยู่เจริญเติบโตก้าวหน้าครับ connection นะครับก็เรียกได้ว่าจะมีผู้คนกลุ่มใหม่ๆที่นำพา connection ดีๆโอกาสดีๆมาให้ครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายธุรกิจเจริญรุ่งเรืองครับส่วนคนค้าขายเป็นเวลาที่การค้าการขายจะดีค้าขายดีมีกำไรมีออเดอร์เยอะมีคนสั่งสินค้าเยอะนะครับหรือว่าเรียกได้ว่ามีการสั่งสินค้าล็อตใหญ่เข้ามาโดยเฉพาะใครที่ค้าขายกับต่างประเทศนะครับหรือว่าเอาสินค้าจากต่างประเทศมาขายก็เรียกได้ว่าจะขายดิบขายดีกันทั่วหน้าในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้ครับ คนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับการงานนอกจากจะก้าวหน้าอย่างมั่นคงแล้วยังเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สำหรับคนที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงานย้ายงานนะครับถ้าในช่วงเวลาที่ผ่านมาใครที่ตั้งใจไว้แล้วล่ะว่าจะเปลี่ยนงานไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามบางคนอาจจะมาจากเรื่องของเหตุผลในเรื่องของความชอบส่วนตัวหรือบางคนอาจจะมาเพราะเรื่องเงิน ร้อยแปดพันเหตุผลครับคนเราเปลี่ยนงานไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนงานด้วยเหตุผลอะไรการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำคุณไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายส่วนคนเกิดวันพฤหัสบดีบางท่านในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้มีเกณฑ์เดินทางไกลนะครับอาจจะประชุมงานติดต่องานนะครับหรือเป็นลักษณะของการติดต่อกับชาวต่างชาติเดินทางไปดูงานต่างประเทศก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ใครตั้งใจจะไปทำงานต่างประเทศจะมีเกณฑ์มีโอกาสได้ไปครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายครับส่วนใครที่กำลัง ตั้งใจจะสมัครงานหางานหรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาตกงาน 16 จนถึง 31 มกราคมนี้ สมัครงานจะได้งานครับดวงชะตาการงานผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างว่าดวงการเงินของคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงการเงินคนเกิดวันพฤหัสบดีมีไพ่3เหรียญครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินที่ดีการเงินที่คล่องตัวนะครับและก็เรียกได้ว่าจะมีเงินเพิ่มเติมนะครับมากกว่าช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะครับโดยเฉพาะการได้เงินจากฝีมือจากความสามารถพิเศษหรืออาจจะเป็นงานเสริมรายได้เสริมนะครับมีเกณฑ์ที่การเงินจะดีครับรวมถึงการมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินนะครับ ดวงชะตาการเงินคนเกิดวันพฤหัสบดีแม้จะดีแต่มีไพ่2เหรียญขึ้นมาเราจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่เข้ากระเป๋าซ้ายย้ายออกกระเป๋าขวาต้องระวังให้ดีนะครับระวังในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีระวังในเรื่องของการเงินรั่วไหลครับโดยเฉพาะรายจ่ายบางอย่างที่แม้จะเป็นรายจ่ายยิบย่อยแต่จะทำให้คุณนั้นนะครับ เสียโอกาสในการที่จะออมเงินได้คนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นคนค้าขายต้องระวังในเรื่องของการที่คู่ค้าคู่สัญญาจ่ายเงินล่าช้านะครับหรือเรียกได้ว่าอาจจะนะครับจ่ายเงินไม่ตรงตามเวลาจนทำให้การค้าขายหรือธุรกิจของคุณนั้นมีปัญหาได้ครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายไพ่7เหรียญจะพูดถึงการมีรายได้นะครับที่เรียกได้ว่าในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้ถือว่าเพียงพอละใช้พอละเพียงแต่ว่าอาจจะยังต้องมีรายได้บางก้อนที่อาจจะมาช้าคุณอาจจะต้องรอเพราะฉะนั้นขอให้ใจเย็นๆบริหารการเงินที่มีอย่างมีสตินะครับดวงชะตาการเงินผ่านไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้าง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้ดวงโชคลาภของคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2568 8 ครับ เปิดไพ่ขึ้นมา ดวงโชคลาภของคนเกิดวันพฤหัสบดีในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้ ดวงโชคลาภเด่นมากครับ มีไพ่1เหรียญนะครับที่พูดถึงการได้รับการเติมเต็มความสุข การมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น การมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง ทรัพย์สินหรือว่าโชคลาภเพราะฉะนั้นถ้าถามถึงเรื่องของการเสี่ยงโชค ต้องบอกว่าคนเกิดวันพฤหัสบดี มีเกณฑ์มีโอกาสมีโชคลาภได้ครับไพ่ The Empress หรือว่าไพ่จักรพรรดินีจะพูดถึงโชคลาภของคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้น จะมาจากสตรีในบ้านนะครับ หรือว่าหญิงตั้งครรภ์ก็ได้เช่นกันนำพาความโชคดีมาให้ไพ่ The Lover จะพูดถึงการเสี่ยงโชค แนะนำให้คนรักเสี่ยงโชคให้ ก็จะเสริมดวงคนเกิดวันพฤหัสบดีได้ดีครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เรากะเกณฑ์อะไรไม่ได้ครับ ถึงเวลาจะมาก็จะมาเอง สิ่งที่แนะนำให้ทำคือแนะนำให้มันทำความดีทำสิ่งที่เป็นกุศลด้วยจิตใจอันเป็นกุศลนะครับก็จะเสริมดวงชะตาโชคลาภเราได้ดีครับ และเมื่อถึงเวลาโชคลาภนั้นก็จะมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาของเรานะครับ ดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้าง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้ ดวงสุขภาพของคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพของคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นมีไพ่ราชินีแห่งคทาครับไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายเตือนให้ระวังในเรื่องของความเครียดจากการทำงานนะครับหรือว่าเครียดจากเรื่องที่เราต้องบริหารจัดการนะครับสิ่งที่มันอยู่ในความรับผิดชอบของเราไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือจะเป็นในที่ทำงานนะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายรวมถึงเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอย่างโรคออฟฟิศซินโดรมนะครับต้องระวังให้ดีไพ่5ดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของความเครียดก็ได้เช่นกันหรือเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเรื่องมีราวนะครับอย่าใจร้อนต้องมีสติให้มากนะครับพาตัวเองออกห่างจากความเสี่ยงนะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายโดยเฉพาะเวลาที่อาจจะมีเรื่องกันบนท้องถนนต้องระวังให้มากอย่าไปใจร้อนครับคนเกิดวันพฤหัสบดีครับ ไพ่ The Empress ไพ่ใบสุดท้ายจริงๆแล้วเป็นไพ่ที่ดีในเรื่องต่างๆนะครับแต่พอมาขึ้นในเรื่องสุขภาพจะเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคอ้วนนะครับเครียดแล้วกินหรือว่าพอทำงานหนักแล้วกินนะครับหรือว่านอนดึกแล้วกินเรียกได้ว่าชีวิตไม่สมดุลกินเยอะออกกำลังกายน้อยระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บโรคอ้วนน้ำหนักขึ้นหรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับเส้นเลือดอย่างไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลต้องหมั่นตรวจสุขภาพด้วยนะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายครับเอาแล้วครับรับฟังเพื่อเตือนสติกันเพราะฉะนั้นจะทำอะไรต้องใจเย็นๆมีสติให้มากอยู่บนถนนอย่าไปรีบนะครับช้านิดหน่อยถึงได้เหมือนกันนะครับถ้ากลัวจะสายกลัวจะเลทเผื่อเวลาล่วงหน้าเป็นดีที่สุดครับส่วนในเรื่องของการทำงานก็เอาแต่พอดีนะครับอย่าไปทำอะไรที่มันหักโหมหนักเกินตัวสุดท้ายแล้วจะกลายเป็นว่าทำงานแล้วเอาเงินไปให้หมอซะเปล่าๆครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับคุณหมอเนี่ย ที่เขาอยู่ตามโรงพยาบาลเขาไม่ได้อยากได้เงินเรานะครับเขาก็อยากเห็นเราสุขภาพดีเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยกันดูแลสุขภาพครับจะได้ลดภาระนะครับคุณหมอและคุณพยาบาลทั้งหลายนะครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้าง16จนถึง31มกราคมนี้ดวงชะตาความรักจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับมีไพ่ Temperance ครับไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับและเรียกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมันหมายถึงช่วงเวลาที่เปราะบางในเรื่องของความสัมพันธ์ครับมีไพ่3ดาบที่พูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะครับหรือว่าช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจลำบากมีเกณฑ์จะต้องเสียใจเสียน้ำตาเพราะคนรักได้นะครับไพ่8ดาบจะพูดถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ยังหาทางออกไม่ได้หรือว่ายังตัดสินใจอะไรไม่ลงตัวนะครับใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าในช่วง 16 จนถึง 31 มกราคมนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ต้องระวัง ในเรื่องที่คนรักนั้นอาจจะปิดบังคุณในบางเรื่องหรือในบางสถานการณ์นะครับหรืออาจจะบอกความจริงไม่หมดระวังในเรื่องของการไปคบซ้อนนะครับหรือเรียกได้ว่าอาจจะต้องไปเจอคนมีโลก2ใบคบคน2คนในเวลาเดียวกันนะครับต้องระวังให้ดีคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายถ้าใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้ว16จนถึง31มกราคมนี้ความรักความสัมพันธ์ดูจะเปราะบางครับเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่า คนรักเรานั้นความรักที่มีให้เราอ่อนแอหรืออาจจะเป็นตัวเราเองที่อ่อนแอในเรื่องความรักนะครับต้องระวังให้ดีมันจะเป็นโอกาสนะครับของบุคคลที่3ที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของเราได้ไพ่3ดาบจะพูดถึงการที่ความรักความสัมพันธ์นั้นมีมือที่3รัก3เศร้ามีเหตุที่คนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นอาจจะต้องลงเอยด้วยการเสียใจเสียน้ำตาครับหรืออย่างน้อยๆที่สุดสิ่งที่ต้องระวังคือระวังในเรื่องของการทะเลาะกับคนรักครับมีปัญหากับคนรักและจะเป็นการทะเลาะกันรุนแรงด้วยต้องระวังให้ดีนะครับคนโสดดวงความรักยังไม่ดีครับยังเป็นช่วงเวลาที่คิดจะรักใครชอบใครคนที่เข้ามาก็ไม่ใช่ส่วนคนที่ใช่ก็ไม่เจอนะครับคิดจะรักใครชอบใครยังไม่สมหวังสมใจครับเอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องบอกว่า คำทำนายใดที่ดีให้เป็นดั่งพลังใจดีๆนะครับคำทำนายใดที่เป็นคำทำนายที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสตินะครับสติมาปัญญาเกิดปัญหาดับครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายครับเอาละครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้ คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวะอวยพรคนเกิดวันพฤหัสบดีทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ